เพื่อนๆ อ่านี้เรามาดูรถ Fortuner นะครับ วันนี้ลูกค้าวิ่งจากชลบุรีนะครับ เข้ามาติดตั้ง นะครับ อย่างแรกก็มีพวงมาลัยนะครับ แต่ว่าโอ้โห เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าพวงมาลัยนี่นะครับ นี่เดิมเป็นลายไม้ นะครับ แล้วก็ใช้งานมานานพอสมควร น่าจะเกี่ยวกับแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ เนี่ยลอกหมดเลยนะครับ ลอกหมดเลยนะครับ ต้องระวังกันดีๆนะครับ อ่าเดี๋ยวลูกค้าเลือกเป็นคาร์บอนทั้งชุดเลยนะครับ วันนี้จัดชุดเต็มนะครับ นี่หัวเกียร์ก็ถลอกนะครับ ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน นะครับ มีหัวเกียร์มีชุดเกียร์มี ฐานนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีข้างนี้ช่องแอร์ประตูด้วยนะครับอ่า นะครับก็นี่มีทั้งประตูทั้งสี่ด้านเลยนี่ช่องแอร์พวกนี้ก็เปลี่ยนด้วย นะครับ เดี๋ยวถ้าติดตั้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะครับ อ่าครับเพื่อนๆนี่มาดูชิ้นนะครับ ว่ามีชิ้นไหนบ้างที่ลูกค้าจะใส่กันนะโอ้โหนี่ดูกันเร็วๆเลยครับ นี่ก็มีเนี่ยเพลิบๆอย่างนี้ครบเซตนะครับ หัวกงหัวเกียร์นะครับ นี่คาด สวยๆแบบนี้ด้วยนี่นะครบครบพวงมาลัยตัดหลบบนอีกต่างหากนะครับ นี่ครบเซตเลย เพลิบๆนี่เดี๋ยวประกอบก่อนนะครับ ลอกหมดเลยครับ นี่ติดเสร็จแล้วนะครับ นี่วงเดิมๆเป็นแบบนี้นี่ล็อกล้อมาอย่างนี้นะครับ นี่ใส่เข้าไปใหม่เลยครับ นี่ทรงหลบบนนะครับ หลบบนหลบล่างความหลบบนค่า จี อาร์ สวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ชุดคอนโซลพวกนี้ก็ใส่ด้วย นะครับชุดเกียร์พวกนี้มีครบเลยช่องแอร์ นะครับ แล้วก็มีด้านสวิตช์กระจกด้วยทั้งสี่ด้าน อ่า นี่ลูกค้าก็ใส่หล่อๆกลับบ้านได้เลย
ครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจโปรดแชร์ให้เราด้วย คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ อยากดูรุ่นไหนเพิ่ม ขอบคุณครับ